สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ บายอาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา สิบโมงสามสิบ นาที พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้กับทุกๆครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องของโควิดด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เราก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของทองคำกันนะครับ ในทุกๆวันจันทร์นะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ซึ่งในคลิปครับ เราก็จะพูดถึงในเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงแผนการซื้อขายทองคำทั้งทองคำ Gold Spot นะครับ ที่เป็น ยู เอส ดี ต่อออนซ์ แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่เราเสริมเข้ามาให้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแบ่งปันไปให้กับท่านอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็พลิกเกมนะครับ มันสามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปนะครับ ตามคาดการเอาไว้นะครับ มันก็ทะลุด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เหรียญขึ้นไปได้ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ครับ เมื่อมันทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย มันจะขึ้นไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญ แน่นอนครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ทองคำเนี่ยก็สามารถทะลุด่านนี้ขึ้นไปได้นะครับ ไปแตะจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ก่อนที่จะมีการย่อลงมานะครับ ตามธรรมเนียมนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถลงมาแตะจุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปครับ ไปปิดตลาดที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญ ปัจจุบันนะครับ ราคาทองคำครับ ก็เริ่มย่อตัวลงมานะครับ ป้วนเปี้ยนที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้นะครับ เทียบเงินบาทเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับที่ผมเพิ่งเริ่มจะนำมาแบ่งปันให้กับนักลงทุนเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมเนี่ยอ้างอิงราคาฝั่งขาย sell เป็นหลักนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันเวลาที่ผมพูดในเรื่องของราคาทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยผมจะอ้างอิงฝั่งขาย sell เป็นหลักนะครับแล้วก็คำนวณฝั่งขาย sell เป็นหลักฉะนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละโบรกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการถ่าง spread หรือถ่างส่วนต่างของฝั่งซื้อเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็แล้วแต่ว่าโบรกนั้นจะให้สามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่นะครับแต่ผมยึดฝั่งขาย sell เป็นหลักฉะนั้นแล้วท่านต้องไปคำนวณเผื่อในเรื่องของส่วนต่างฝั่งเปิดซื้อเอาเองนะครับอันนี้คือแจ้งให้ทราบจะได้เกิดความเข้าใจตรงกัน โอเคมาในช่วงแรกกันก่อนนะครับเรามาพยากรณ์แนวโน้มทองคำครับในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน หกสี่ กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มเคลื่อนไหวอย่างไร เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับอาจารย์เติ้งครับขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนด์นะครับเป็นขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับทองคำเนี่ยก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า ให้จดแล้วก็จำเอาไว้นะครับว่าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ นั่นแปลว่าถ้าตอนนี้เวลานี้ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อยู่เนี่ยนะครับโอกาสที่ทองคำมีแนวโน้มขึ้นต่อเนี่ยมีสูงมากกว่า ข้อที่สองนะครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับจะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับวิ่งกันต่อยาวๆนะครับน้ำหนักให้ไปทางฝั่งเปิดซื้อบายมากกว่านะครับตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาว ข้อที่สามนะครับเป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดในอาทิตย์นี้ครับจะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะได้เห็นราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะลงไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ ข้อที่สี่นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามในใจของชาวเหวเนี่ยว่า คนที่ติดเหวอยู่หรือว่าติดไม้ sell อยู่ในที่ต่ำๆเนี่ยจะทำยังไงนะครับจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรก็ขอตอบแบบนี้นะครับว่าทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มย่อลงตามธรรมเนียมอยู่นะครับสามารถลงได้ถึงราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านค่อยตัดสินใจว่าจะ stop loss หรือจะถือสู้ต่อขาลงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงมาได้เนี่ยนะครับเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันจะทำงานนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก่อนนะครับว่าจะหลุดลงไปได้ไหมถ้าหลุดลงไปไม่ได้นะครับทองคำก็จะถูกดีดตัวกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ข้อที่ห้านะครับย้ำนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันนะครับเทรนทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวแล้วนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อยู่นะครับทองคำจะมีแนวโน้มขึ้นต่อนะครับแต่ต้องใช้เวลาในการไต่ขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วทองคำเนี่ยมันก็อาจจะไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นแล้วครับท่านที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์อยู่นะครับตอนนี้นะอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันมีการย่อตัวลงมานะครับเกินสามวันเนี่ยนะครับเพราะว่าบางโบรกเนี่ยเขาให้เวลาท่านแค่สามวันห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วท่านต้องเคลียร์พอร์ตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าให้ท่านไปซื้อทองคำแท่งจริงๆเนี่ยเก็บเอาไว้เลยนะครับลงมาก็เก็บลงมาก็เก็บนะครับอาจจะใช้เวลาในการรอขายทำกำไรเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ถึงสองเดือนนะครับก็ราคามันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อเล่นทองคำแท่งนะครับหรือว่าเป็น Gold Spot ในช่วงนี้จะดีกว่านะครับก็คืออันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะครับส่วนใครชอบเอ่อเทรดทองคำแท่งออนไลน์อยู่ก็ตามใจท่านละกัน เอ่อ มาข้อที่หกนะครับผมสรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่าเอ่อตอนนี้นะครับถึงเวลาเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy มาตลอดเนี่ยนะครับตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวและผมมั่นใจถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าทองคำเนี่ยนะครับมันจะมีการย่อตัวลงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับตราบใดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอยู่นะครับอาจารย์เติ้งยังมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะกลับขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับในช่วง สองเดือนนี้นะครับก็น่าจะได้เห็นก่อนเดือนหกนะครับก็คือไตรมาสนะครับไตรมาสที่สองนะครับน่าจะมีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับมันพลิกล่วงลงนะครับต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องยอมสละเรือทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางแผนกันใหม่อีกทีนึงในคราวหน้านะครับมาในช่วง พีคของเรากันนะครับ แผนการซื้อขายทองคำ แบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับจะเล่นอย่างไร ภาพรวมนะครับทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนแล้วนะเป็นขาขึ้นระยะกลางบวกยาว มีกรอบราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ น้ำหนักเอ็นเอียงครับไปทางฝั่งซื้อ buy มากกว่า แต่สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับตอนนี้ท่านเริ่มสบายใจได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดดอยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือทองคำแท่งออนไลน์ก็ตามเนี่ยนะครับก็ให้ชาวดอยครับยึดเอาด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเอาไว้นะครับทองคำย่อลงมาในกรอบนี้ครับเสี่ยงเปิดซื้อ buy ได้ตลอดเลยนะครับแน่นอนว่าถ้าย่อลงมาในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยนะครับท่านทยอยเปิดซื้อ buy เก็บเกี่ยวเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวรอให้ทองคำเนี่ยมันดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับตราบใดทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับท่านยังไม่ต้องกลัวนะครับทองคำยังไม่ใช่ขาลง ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ข้อที่สี่นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญแล้วก็ข้อที่ห้าครับไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เหรียญได้เลยนะครับหลังจากจุดนี้ไปแล้วนะครับทองคำครับจะเริ่มกลายเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไปแตะกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้ครับมันจะเริ่มชะลอตัวตรงจุดนี้ ข้อที่หกนะครับ แต่ ชาวดอยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับห้ามชะล่าใจเด็ดขาดนะครับทองคำเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับถึงแม้ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางบวกยาวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันสับขาหลอกหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมาได้นะครับ ท่านจะต้องมีการ sell hedging เอาไว้ เอาไว้บางส่วนนะครับหนึ่งในสามหรือครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้ในรอบนี้นะครับบอกเลยว่าอันตรายโคตรๆนะครับโคตรอันตรายเลยนะครับยังไงต้องหาทางหนีให้ทัน มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับก็เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับชะตากรรมของชาวเหวครับฝากเอาไว้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญครับ ทองคำเนี่ยมันจะต้องหลุดลงไปให้ได้นะครับ สัญญาณเทขายระยะกลางเนี่ยถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญ ข้อที่หกนะครับ ชาวเหวนะครับ ท่านยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่หลุดลงมานะครับ แล้วทองคำดีดตัวกลับขึ้นไปนะ ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวครับ ท่านต้องวางแผนแก้พอร์ต แก้เกมได้แล้วนะครับ อาจจะต้อง hedging port เอาไว้อย่างน้อยสัก หนึ่งในสาม หรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่ สรุปคำแนะนำวันนี้ให้นะครับ อาทิตย์นี้ครับ ก็คงมีแค่ว่าทองคำเนี่ยจะย่อลงตามธรรมเนียมอีกรอบหรือไม่อย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วก็เข้าสู่โหมด sideway อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อพักตัว แต่ถ้าเกิดมันดันทุลังนะครับ ดีดตัวกลับขึ้นไปทะลุฟ้าไปเลยนะครับ ผ่านด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็ไปต่อขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ก็สงกรานต์ปีนี้นะครับ หลายท่านก็คงลุ้นกันน่าดูนะครับ เพราะว่าเมื่อเอ่อ เก้าถึงสิบ ปีก่อนเนี่ย ทองคำก็ร่วงลงมาอย่างหนักนะครับ ในช่วงสงกรานต์ที่เราเรียกว่าสงกรานต์เลือดกันนะครับ ในปีนี้นักลงทุนก็จดจดจ้องจ้องครับว่าทองคำเนี่ยจะเป็นสงกรานต์เลือด จะเป็นน้ำตกสีแดงอีกไหม หรือจะขึ้นไปจุดพลุเป็นสีเขียวให้ชาวดอยได้ดีใจกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคงได้รู้กันในช่วง สองสาม วันนี้ จบนะครับในส่วนของ Gold Spot ทีนี้มาดูในส่วนของ เอ่อนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ก็มีแผนการให้เล่นดังนี้นะครับ เอาคนอยากซื้อก่อน เอาคนอยากซื้อเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็รอซื้อชอบมีคำถามว่าตอนนี้ซื้อได้ยังนะครับ จะซื้อได้ตอนไหนนะครับ งั้นไปดูครับ ข้อแรกเลยนะครับ ทองคำแท่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องปรับตัวนะครับ ขึ้นไปเนี่ยสูงกว่าราคา สองหมื่นห้าพั พันเก้าร้อยสามสิบ บาทให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะมีแรงขึ้นต่อนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดทุนไปได้ก็คือเปิดซื้อตามไปเลยครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา สองหมื่นหกพันยี่สิบ บาท ถึง หกหมื่นสี่ เอ่อ สองหมื่นหกพันสี่สิบ บาทได้เลยนะครับ ข้อที่สองครับ จุดซื้อใบจุดหนึ่งครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ถ้าเกิดมันทะลุไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อบายตามไปอีกไม้หนึ่งเลยครับ เป้าหมายกำไรที่ราคา สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ข้อที่สามครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำเนี่ยมันย่อลงมาที่กรอบราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย กับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ครับ จุดเนี้ยค่อยเปิดซื้อบายเข้าไป ในส่วนของคนอยากขายกันบ้างนะครับ คนที่อยากขายหรือคนต้องการเปิดขาย sell นะครับ ก็รอทองคำนะครับ หลุดลงต่ำกว่าราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้ามันหลุดลงไปได้ครับ ท่านค่อยเปิดขาย sell นะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ข้อที่สองครับ รอทองคำครับ หลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ อีกไม้หนึ่งครับ เปิดขาย sell ไปเลยนะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทลงไปได้นะครับ ก็ลงกันยาวๆนะครับ รอบนี้นะครับ ข้อสาม ใครรอเปิดขาย sell ในที่สูงๆนะครับ ตอนที่ทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะครับ ไปรอดักเปิดขาย sell ครับ ในกรอบราคา สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ในไม้แรกนะครับ แล้วก็ไม้ที่สองครับ ก็คือ สองหมื่นหกพันสามร้อย ถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็นไม้ที่สองนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ อย่าไปไล่เปิดขาย sell นะนะครับ ให้รอดูอยู่เฉยๆแล้วนะครับ เพราะทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นไปไกลเลย ก็ คงมีแค่นี้นะครับสำหรับในวันจันทร์นี้นะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ